สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยๆฟอร์มใหญ่ๆครับผมมาแล้วครับนะจากฟอร์มละ290วันนี้เราให้ไปในราคาเพียง250 บาทครับกับฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับใครที่สนใจโกสนครับผมนะดูนายหัวได้ทุกช่องทางครับผมนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok ครับผมนะพิมพ์คำว่านายหัวมหาชัยขึ้นได้หมดครับนะอ่ะเรามีแบบนี้ครับไม้สวยๆใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้นะครับผมนะเราพร้อมเสิร์ฟให้แบบนี้ครับกับราคาเบาๆครับไม้แพงที่มาขายถูกครับผมนะกับนายหัวมหาชัยครับวันนี้เรามีอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับแต่ที่สำคัญครับนะเน้นทุกคลิปครับว่าการดูแลไม้หน้าฝนครับไม่ให้ใบเขาร่วงไม่ให้ใบเขาหล่นนะฮะ นะใส่ดินน้อยๆใส่มะพร้าวสับเยอะๆครับผมนะแล้วน้องจะสวยน้องจะงามให้คุณได้ครับแล้วส่วนปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ครับหรือออสโมโคสนะครับผมนะที่บำรุงดอกเอ้ยโทษฮะไม่เอาดอกนะฮะ <laughs> นะไม่เอาดอกครับนะบำรุงสีคือตัวหน้ากับตัวหลังให้สูงไว้ครับตัวกลางเราจะไม่เน้นนะครับผมนะแค่นี้คุณก็ได้ไม้สวยไม้งามครับแต่ถ้าตัวหน้าที่สูงเกินไปครับใบเขาจะผิดรูปนะครับผมนะทางที่ดีคุณใช้สูตรเสมอ15 15 15ครับแค่นี้คุณก็จะได้ความสวยความงามของต้นไม้แล้วครับผมอ่ะเรามีอะไรกันบ้างราคาเท่าไหร่ครับวันนี้นายหัวจัดโปรโมชั่นอีกแล้วครับท่านนะจาก300กว่า400กว่าครับให้ไปในราคา250ครับวันนี้มีตัวไหนบ้างมาดูกันครับยกเว้นต้นนี้นะฮะนะต้นนี้สวยไหม550 บาทครับเราไม่ขายครับรัศมีจันทร์กระถาง12 นิ้วกันเลยทีเดียวฮะนะนี่ฮะรัศมีจันทร์ครับใครชอบสีเหลืองสวยสดใสแบบนี้ครับนะจาก550 บาทเราไม่ขายครับให้ไปในราคาเพียง390 บาทรวมส่งนะกระถางใหญ่ๆแบบนี้เอาไปเลยครับนะส่วนสูงประมาณ60กว่าเซนนะถึง70เซนเป็นทรงพุ่มสวยๆแบบนี้ครับยกกันแบบนี้ฮะแล้วคราวนี้ครับไม่ต้องกลัวน้องเสียหายนายหัวเปลี่ยนกระถางแล้วก็ใส่มะพร้าวสับไปให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะยกเว้นว่าท่านอยากไปเปลี่ยนกระถางสวยๆก็ไปเปลี่ยนได้ครับอ่ะเบอร์โทรกันก่อนเลยครับผมนะ0636974664ครับผมนะแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้ครับนะหรือว่าโทรมาก็ได้ยินดีรับสาย24ชั่วโมงครับยกเว้นตอนนอนหลับแอดมินไม่มีเวลาตอบให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ้าวต้นนี้ฮะสวยๆแบบนี้เห็นไหมวัสดุเบาๆแบบนี้นะดินโป่งๆแบบนี้เราก็ยกไม่หนักกันเลยทีเดียวครับผมนะเอาไปเลยฮะประมาณ5โลพอ <laughs> เอาต้นถัดมาครับต้นนี้ตัวเงินครับตอนนี้ตัวเงินสีสดสีสวยกันเลยทีเดียวครับเป็นฟอร์มพุ่มต้นนี้มี2ช่อฮะเรามีลักษณะ 2-3 ช่อนะครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้กันครับผมสำหรับตัวเงินครับผมนะใครชอบสีแดงๆสดๆแบบนี้ใบสวยๆขนาดนี้ครับผมนะเอาไปเลยครับในราคาเพียง 250 บาทครับแล้วนี่ฮะนะกลับมาอีกครั้งครับสำหรับรวยทันใจครับไม่มีอะไรรวยเร็วไปกว่านี้แล้วพี่น้องเอ๋ยเพราะนี่คือรวยทันใจครับไปอยู่บ้านท่านนั้นรวยได้ไวเลยทีเดียวแล้วฟอร์มสวยฟอร์มใหญ่กันเลยทีเดียวครับนี่ฮะใบดีใบสวยใบไม่ร่วงใบไม่หล่นครับผมนะต้องสวนมหาชัยครับสวยๆแบบนี้ครับนะรวยทันใจครับผมเอาไปในราคาเพียง230 บาทครับ เอ้ยโทษ250นะฮะนะฟอร์มใหญ่แม่ดูฮะ ฟอร์มใหญ่นะอ่ะต้นนี้ครับกวักทองคำครับผมนี่กวักทองคำครับในราคาเพียง250 บาทครับนะกวักทองคำครับผมนี่ฮะ
โอ้
สวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวครับกวักทองคำครับดูสีใครชอบสีเหลืองสดใสเอาไปเลยครับนะส่วนต้นนี้ครับนะเศรษฐีหาดใหญ่ครับ3ช่อใหญ่ๆฮะนะและตัดทรงพุ่มแบบนี้ให้ครับแข็งแรงแน่นอนถ้าใครไปเปลี่ยนกระถางนะครับแนะนำฮะนะใส่ดินไปประมาณนี้นะครับผมนะเป็นกระถางใหญ่ๆครับใส่ดินเยอะแบบนี้ได้ในหัวได้ครับผมไม่มีปัญหากับน้องนะครับนะเอาไปเลยครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้ครับกับเศรษฐีหาดใหญ่ครับผมนะใครอยากได้เศรษฐีหาดใหญ่นี่ฮะแบบนี้ฮะช่อสวยๆกันไปเลยครับนะ
มีลูกไหม
ช่วงนี้ไม้สวยครับต้นนี้ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้ครับแล้วไม้พุ่มสวยเลยทีเดียวครับนี่ฮะสวยไหมสีแดงสดใสเลยทีเดียวครับผมนะแล้วฟอร์มสวยมากครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับ ต้นต่อมาครับ
โชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์ครับผมนี่ฮะสวยนะแล้วก็ใหญ่ด้วยนะไปเปลี่ยนกระถางใหญ่นี่รับรองนะระเบิดระเบ้อเลยฮะนะแล้วคราวนี้ฮะดินเต็มกระถางเลยทีเดียวแม่เนี่ยราคาเพียง250 บาทเท่านั้นครับผมนะสวยๆกันแบบนี้ครับสำหรับโชคอุดมทรัพย์ครับผม
เศรษฐีมีโชค
ต้นต่อไปฮะเศรษฐีมีโชคต้นนี้60กว่าเซนนะฮะสูงมากนะฮะแล้วเป็นฟอร์มสวยเลยทีเดียวเศรษฐีมีโชคครับผมต้นนี้นะใครที่ชอบไม้โตเร็วไม้โตไวครับกับเศรษฐีมีโชคแล้วเขาจะออกกิ่งสาขาได้อีกไหมในหัวได้อีกครับผมนะความสวยความงามครับมีให้เห็นตลอดนะเขาสูงได้ถึง2 เมตรกันเลยทีเดียวนี่คือเศรษฐีมีโชคครับผมนะใครรับก็ บอกมาเลยอ้ออย่าลืมนะฮะ อย่าลืมจดชื่อไว้ด้วยนะบางทีโทรมาในหัวฉันจะเอาต้นนั้นต้นสีนี้สีนั้นไม่รู้ต้นอะไรครับเพราะเขาเยอะจริงๆนะฮะนะแนะนำครับว่าจดชื่อมาแล้วโทรแจ้งนะครับผมนะหรือไม่แอดไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ 0636974664 นะครับย้ำเบอร์กันบ่อยๆหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อหลายๆคนนั้นจำไม่ได้ครับผมนะหาปากกาไม่ทันต้นนี้สวยไหมพันเศรษฐีครับตอนนี้กำลังออกสีกำลังงามเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับพันเศรษฐีแล้วเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้พี่น้องลองคิดดูนะไปไว้หน้าบ้านมันงามขนาดไหนแล้วพันเศรษฐีครับคุณเลี้ยงไปหน่อยๆนะค่อยๆออกแดดนี่แบบนี้เลยฮะออกแดดได้ไวนะฮะนะไว้กลางแดดได้นะแต่ว่าต้องค่อยๆออกแดดนะครับผม ต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะ อะไรนะเพลินจิตครับผมต้นนี้ฮะนี่สวยนะมี3ช่อนะเพลินจิตครับสูงด้วยนะประมาณ60เซนเลยทีเดียวนะครับในราคา250บาทครับสำหรับเพลินจิตครับผม
พญาเพชร มาอีกแล้ว
ต้นนี้พญาเพชรครับกลับมาแล้วครับพญาเพชรนี่ห่างหายไปนานนะเพราะว่าไม้เขาสวยไม้ขายดีนะฮะประจำเนี่ยฮะนายหัวนี่แหละครับ <laughs> นะไม้สวยๆแบบนี้ครับผมพญาเพชรฮะสวยๆเลยทีเดียวครับ
สีตั้ง
นี่สีสง่าฟอร์มพุ่มใหญ่กันเลยทีเดียวครับผมนี่ฮะแม่สมศักดิ์ศรีมากนะครับนะแต่ละฟอร์มนี่ใหญ่เลยจริงๆครับนะนี่สวยๆกันไปเลยกับ
ฟอง
สีสง่าครับผมต้นนี้ฮะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับผมบอกแล้วว่าของเรานั้นไม้นะครับสุดประทับใจนะครับเพราะความงามของเขานั้นไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวครับต้นนี้
ลูกไม้เบอร์สอง
ลูกไม้นะฮะเบอร์ที่2ครับผมนะใครที่สนใจลูกไม้ครับดูว่าสายเหลืองครับผมนะความสวยความงามก็ตามนี่เลยฮะแล้วฟอร์มแน่นมากครับพุ่มแน่นเลยทีเดียวครับลูกไม้ต้นที่2ครับผม
โรส
ต้นนี้รถครับผมต้นนี้นี่จาก550ให้ไปในราคาเพียง250ลองคิดดูนะฮะรถนี่เป็นไม้แพงและเป็นไม้แคระนะครับผมนะใครที่เล่นรถนะครับเข้าใจได้นะความสวยความงามครับผมเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆให้น้องได้เลยนะครับ
ซับเพิ่มพูน
ต้นนี้ซับเพิ่มพูนครับนี่ส่วนสูงประมาณ60เซนฮะความสวยนะดูลำต้นเขาใหญ่นะฮะนะดูครับผมนะซับเพิ่มพูนครับต้นนี้
มัทนา
มัทนาครับมัทนาต้นนี้นี่ประมาณปีครึ่งนะฮะนะปีครึ่งได้เท่านี้ครับมัทนานะฮะเพราะมัทนานี่เป็นไม้ตัวนะครับเหมือนกุหลาบเลยครับนะแต่โตไวกว่ากุหลาบหน่อยนึงครับแล้วก็มีหลายช่อด้วยนะมัทนาครับผมเกือบ60เซนเลยทีเดียว
เพชรอำนาจ
ต้นนี้เพชรอำนาจครับนะฮะสูงนะฮะประมาณ60เซนครับผมต้นนี้เพชรอำนาจครับในราคาเพียง250บาทครับกับเพชรอำนาจฮะสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับเพชรอำนาจและต้นสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ครับ
มั่งมีทรัพย์กันทุกคน
มั่งมีทรัพย์ครับผมต้นนี้นะขอให้ทุกคนมั่งมีทรัพย์นะครับเหมือนชื่อของต้นไม้ต้นนี้กันเลยทีเดียวเป็นไงฮะไม้สวยขนาดนี้ครับนะโทรมาได้ครับกับนายหัวมหาชัยนะ 0636974664 ครับผมนะคุณจะได้ไม้สวยไม้งามแบบนี้แล้วถ้าคุณบอกว่านายหัวฉันอยากจะซื้อหลายต้นครับนะแอดไลน์มาได้เบอร์ที่นายหัวบอกได้เลยครับผมนะแล้วเราก็พาเข้าในกลุ่มนะแล้วคุณจะได้เห็นไม้ที่สวยไม้ที่งามก่อนใครครับนะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ครับนะกดแชร์ขอบคุณมากๆครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ